สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สาธารณสุขสร้างสุข ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดี เวลา 18:30 น. ถึง 19:00 น. ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชน FM 107.25 MHz ดิฉันพันทิพย์ หินหุ้มเพ็ชร อาจารย์จากสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงภาวะโลกร้อนและปรากฏการณ์เอลนีโญกันนะคะ จากสภาพอากาศของพิษณุโลกบ้านเราในตอนนี้ คงปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าร้อนมากๆเลยทีเดียว วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงสาเหตุที่ปีนี้ประเทศไทยและจังหวัดพิษณุโลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าปีอื่นๆกันค่ะ พร้อมกับจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ หลายๆท่านอาจจะได้ยินได้ฟังหรือผ่านตากันมาแล้วจากสื่อต่างๆ ว่าในส่วนของปรากฏการณ์ลานีญาครั้งล่าสุด ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 เป็นต้นมา ปรากฏการณ์นี้นะคะทำให้เกิดฝนตกหนัก และอากาศหนาวเย็นในมหาสมุทรแปซิฟิก ติดต่อกันนานต่อเนื่องเป็นเวลาถึง 3 ปี ได้สิ้นสุดลงไปแล้วในเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศออสเตรเลีย ประกาศวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาว่า ปรากฏการณ์ลานีญาที่ยาวนานถึง 3 ปีซ้อน ได้สิ้นสุดลงไปแล้วอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไป นักอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะเกิดสภาพภูมิอากาศแบบขั้วตรงข้ามติดตามกันนานในไม่ช้าค่ะ ซึ่งคือปรากฏการณ์เอลนีโญนั่นเองค่ะ โดยปรากฏการณ์นี้นะคะจะมีความรุนแรงกว่าในอดีต และมีโอกาสเกิดขึ้นในปีนี้มากถึง 50% ค่ะ ปรากฏการณ์เอลนีโญคืออะไรนะคะ ปรากฏการณ์เอลนีโญเป็นคำที่ใช้เรียกปรากฏการณ์ธรรมชาติทางสมุทรศาสตร์ เป็นการหมุนเวียนของน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิก จะเห็นได้ว่าเมื่อช่วง 3 ปีที่ผ่านมา อุณหภูมิของน้ำทะเลสูงมาตลอด ทำให้ทวีปเอเชียรวมถึงประเทศไทยมีความชื้นเยอะ เกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ ในช่วงปีพุทธศักราช 2564 ถึง 2565 เป็นต้นมา ประเทศไทยไม่ขาดแคลนน้ำค่ะ ในขณะเดียวกันฝั่งทางยุโรปอเมริกา หรือเมดิเตอร์เรเนียนเกิดความแห้งแล้ง ซึ่งในตอนนี้จะเกิดสถานการณ์กลับกันนะคะ จึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์เอลนีโญค่ะ มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย จะทำให้ประเทศไทยเกิดความแห้งแล้งมากขึ้น และจะหนักมากขึ้นในปี 2565 ถึง 2569 ค่ะ โดยในปีนี้ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 เป็นต้นไป จะเป็นปีที่เราเรียกว่าปีเปลี่ยนผ่านจากปรากฏการณ์ลานีญาไปสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญ ซึ่งจะมีความรุนแรงมากขึ้นในปีถัดไป และปรากฏการณ์นี้จะใช้เวลาประมาณ 4 ปีนะคะ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และรุนแรงหนักมากขึ้นในปีท้ายๆ เนื่องจากในประเทศไทย ในปีนี้เรายังคงมีต้นทุนน้ำจากในปี 2564 ในหน้าแล้งปีนี้จึงยังคงพอมีน้ำใช้ แต่ต้นทุนน้ำจะถูกใช้ไปเรื่อยๆค่ะ น้ำจึงเหลือไม่มาก โดยเฉพาะปลายปีนี้ปริมาณน้ำฝนจะน้อยลง และมีผลกระทบต่อการทำนาปรังในปีหน้า หากปรากฏการณ์เอลนีโญรุนแรงขึ้น จะส่งผลกระทบต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน ความต้องการการใช้น้ำกลับไม่น้อยลง จึงทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำ ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในปีถัดๆไปค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ช่วงต้นสัปดาห์ จะเห็นว่ามีข่าวสารจากหน่วยงานต่างๆ พูดถึงการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า และการป้องกันปัญหาขาดแคลนน้ำในปีนี้เป็นจำนวนมากนะคะ รวมถึงข้อมูลจากท่านรองศาสตราจารย์ ดร.เสรีสุภาทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิตได้เปิดเผยในรายงานข่าวของ TNN ออนไลน์ เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ว่าประเทศไทยควรวางแผนกับการรับมือสถานการณ์เอลนีโญที่เกิดขึ้น หากเหตุการณ์รุนแรงเหมือนปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2559 ที่ผ่านมา ซึ่งในอดีตช่วงปีนั้นถือว่าเป็นปีที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ จะทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำมากในประเทศไทยดังนั้นเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้ และคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในปีถัดๆไป จึงควรมีการคาดการณ์ถึงผลผลิตทางการเกษตรนะคะ โดยท่านได้กล่าวว่า เนื่องจากปีนี้เป็นปีเปลี่ยนผ่านนะคะ ความรุนแรงอาจจะยังไม่มากเท่าปีหน้า แต่คาดการณ์ไว้ว่าผลผลิตทางการเกษตรจะลดลงค่ะ เนื่องจากอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นว่าปีนี้เป็นปีเปลี่ยนผ่าน จากปรากฏการณ์ที่เรามีน้ำเยอะ ไปสู่ปรากฏการณ์ที่เรามีน้ำน้อย จนถึงภาวะการขาดแคลนน้ำ ปีนี้อาจจะยังมีฝนตกบ้างค่ะ แต่จะมีปริมาณน้ำฝนน้อยลง เช่นในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะมีปริมาณฝนตกบ้าง ดังนั้นเกษตรกรควรวางแผนการเพาะปลูกให้ดีค่ะ เพราะคาดการณ์ไว้แล้วว่าในเดือนมิถุนายนถึงช่วงปลายปี อาจจะเกิดปรากฏการณ์ฝนเว้นช่วงเป็นระยะเวลานาน เกษตรกรอาจจะต้องมีการวางแผน เช่น ปลูกพืชระยะยาวน้อยลง ปลูกพืชระยะสั้น หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง อาจจะต้องมีการวางแผนอนุรักษ์น้ำ และการจัดหาน้ำสะอาดให้เพียงพอแก่ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งค่ะ จริงๆแล้วปรากฏการณ์ลานีญาไปสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ในปัจจุบันภาวะโลกร้อนทำให้เกิดวงจรนี้ถี่มากขึ้นค่ะ เช่นจากวงรอบ 5 ปีในอดีต ตอนนี้เหลือเพียงวงรอบ 3 ปีเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ผลกระทบจะรุนแรงมากขึ้น เนื่องจากอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการคาดการณ์ว่าอุณหภูมิของโลกจะสูงขึ้นถึง 1.5 องศาเซลเซียสภายใน 5 ปีหรือเร็วกว่า สาเหตุเนื่องจากตอนนี้การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกของโลกไม่ได้ลดลงค่ะ จึงทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและมนุษย์โดยตรงนะคะ อย่างเช่นรายงานเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา พบว่ามีปลาตายเป็นล้านตัวค่ะ ในแม่น้ำแห่งหนึ่งในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย เนื่องจากสาเหตุของอุณหภูมิน้ำเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกระทันหันค่ะ สำหรับภาวะเรือนกระจก คือภาวะที่ชั้นบรรยากาศของโลกทำตัวเสมือนกระจก ที่ยอมให้รังสีคลื่นสั้นผ่านมาอย่างผิวโลกได้ แต่จะดูดกลืนรังสีคลื่นยาวช่วงอินฟราเรดที่แผ่ออกจากพื้นผิวโลกเอาไว้ จากนั้นจะคายพลังงานความร้อนให้กระจายอยู่ภายในชั้นบรรยากาศและพื้นผิวโลก ซึ่งเปรียบเสมือนกระจกที่คลุมพื้นผิวโลกให้มีภาวะสมดุลทางอุณหภูมิ และเหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกแต่ในปัจจุบันค่ะ มีก๊าซบางชนิดที่สะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศมากเกินสมดุล ซึ่งก๊าซเหล่านี้สามารถดูดกลืนรังแสง รังสีคลื่นความยาวช่วงอินฟราเรดและคายพลังงาน ความร้อนได้ดี พื้นผิวโลกและชั้นบรรยากาศจึงมีอุณหภูมิสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศของโลก และสิ่งมีชีวิตพื้นผิวโลกอย่างมากมายค่ะ ในปัจจุบันชั้นบรรยากาศของโลกมีปริมาณก๊าซบางชนิดมากเกินสมดุลของธรรมชาติ อันเป็นผลมาจากฝีมือของมนุษย์ เช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน ก๊าซฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซไนตรัสออกไซด์ เป็นต้น ก๊าซเหล่านี้มีคุณสมบัติพิเศษ คือสามารถดูดกลืนและคายรังสีคลื่นยาวช่วงอินฟราเรดได้ดีมากดังนั้นเมื่อพื้นผิวโลกคายรังสีอินฟราเรดสู่ชั้นบรรยากาศ ก๊าซเหล่านี้จะดูดกลืนรังสีอินฟราเรดเอาไว้ ต่อจากนั้นมันจะคายความร้อนสะสมอยู่บนพื้นผิวโลกค่ะ โดยความร้อนที่สูงขึ้น และสภาวะแบบนี้เราจะเรียกว่าการเกิดก๊าซเรือนกระจก ในภาษาอังกฤษคือ greenhouse gas นะคะ ก๊าซเรือนกระจกจะส่งผลกระทบต่อการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิของพื้นผิวโลกโดยตรง และมันจะส่งผลกระทบทางอ้อมด้วย คือมันสามารถทำปฏิกิริยาเคมีกับก๊าซชนิดอื่นๆ เกิดเป็นก๊าซเรือนกระจกชนิดใหม่ หรือก๊าซเรือนกระจกบางชนิด อาจจะรวมตัวกับโอโซนค่ะ ทำให้โอโซนในชั้นบรรยากาศลดน้อยลง ส่งผลให้เกิดคลื่นรังสีสั้นที่ส่องผ่านชั้นโอโซนลงมาอย่างพื้นผิวโลกได้มากขึ้น รวมทั้งปล่อยรังสีที่อาจจะทำอันตรายต่อมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตส่องผ่านลงมา ทำให้อันตรายกับพื้นผิวของโลกใบนี้ด้วยค่ะ โดยที่ก๊าซต่างๆเหล่านี้ค่ะ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะช่วยลดปริมาณการเกิดลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเกิดก๊าซเรือนกระจก หรือภาวะโลกร้อนเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเห็นความจำเป็นค่ะ และเราสามารถช่วยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนให้น้อยลง ผ่านการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆ การอนุรักษ์พลังงาน การรู้จักใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์มากที่สุด ลดการใช้และผลิตขยะพลาสติก ลดหรือยุติการทำลายพื้นที่ป่าและพื้นที่ทางการเกษตรค่ะ สิ่งที่เราทำต่างๆเหล่านี้จะช่วยลดอุณหภูมิของโลกให้ต่ำลง เมื่ออุณหภูมิของโลกต่ำลงก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตและเราอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนื่องจากปีนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันว่าเราอาจจะเกิดภัยแล้งได้ รวมทั้งในปีถัดๆไปด้วย ดังนั้นการใช้น้ำ และการอนุรักษ์น้ำยังคงเป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกันค่ะ ผู้ใช้น้ำนอกจากจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการลดปริมาณการใช้น้ำด้วยการใช้น้ำในกิจกรรมต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพแล้ว ยังคงต้องป้องกันไม่ให้มีการใช้น้ำหรือเกิดการปนเปื้อนโดยไม่จำเป็นนะคะ การใช้น้ำที่ฟุ่มเฟือยและเกิดการปนเปื้อนโดยไม่จำเป็น จะทำให้เราสูญเสียน้ำในปริมาณมากค่ะ โดยการลดและหลีกเลี่ยงการใช้น้ำเป็นแหล่งรองรับสิ่งปฏิกูลทุกชนิด ทั้งภายในและภายนอกพื้นที่การใช้น้ำ นอกจากนี้ในปีนี้เราอาจจะต้องเริ่มเก็บกักน้ำฝน และเกษตรกรทุกท่านควรติดตามสถานการณ์ภัยแล้งอย่างใกล้ชิด เพื่อวางแผนการเพาะปลูกให้มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลเผยแพร่จากกรมอุตุนิยมวิทยา สำนักข่าว TNN News การข้อมูลสัมภาษณ์ท่านรองศาสตราจารย์ดร.เสรี สุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต ข้อมูลดีๆที่ได้นำมาฝากกันทั้งหมดในวันนี้ หากท่านสนใจสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ต่อไปนะคะ วันนี้ดิฉันอาจารย์พันทิพย์หินหุ้มเพชร จากสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อมคณะสาธารณสุขศาสตร์ จะต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ